ทำอะไรกันอยู่จ้าทุกคน
อาม่าออกกำลังกายกับแก๊งสวจ้า
พ่อประชุมอยู่ออฟฟิศจ้า
หนูซ้อมแดนซ์เตรียมไปคอนค่ะ
ส่วนแม่จอยเลอยู่บ้านจ้า
ต่าง gen ต่าง joy แต่ซองนี้ joy ได้ทุก gen เลย เลผู้สร้างความ joy ให้ทุก gen มาตลอด สามสิบ ปี
ไม่ว่าจะเป็นคนขับ เหยื่อที่ถูกชน หรือต้องเสียคนรัก ต่างก็เจ็บปวดทุกคน save ชีวิตหยุดขับเร็วกับโตโยต้าถนนสีขาว
มิติใหม่ กันแดดหน้าพุ่ง กันแดดแตงโม ทรี ดี Aura จุฬาเฮิร์บชนแหลกทุก ยู วี พร้อม up หน้าดู bright ไม่มีบ้องเบลอผิวดูเนียนนัวทุกมิติ แดดมาแต่หน้ายังพุ่ง กันแดดหน้าพุ่ง ทรี ดี Aura จากจุฬาเฮิร์บ
เอกสิทธิ์เฉพาะ เอส ยี่สิบหก Go สาม
เหงื่อออก ก็หอมนาน ด้วยไฮยีนชนะกลิ่นเหม็น พิสูจน์เลย
การก้าวสู่ความสำเร็จไม่ยากเท่ารักษาไว้ ผมต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากส่วนผสม สิบเจ็ด ชนิด ใส่ใจตัวเองง่ายๆในทุกวัน Gold Double Cap
ไม่กล้ายิ้มเพราะกลัวเห็นริ้วรอยผิวหย่อนคล้อยแล้วก็ ใช้ Olay Super Collagen Peptide ช่วยลดเลือนห้าริ้วรอยแห่งวัยอย่างเห็นได้ชัด เต็มที่ได้ อารมณ์ไหนคือไม่กลัวเรื่องริ้วรอย
แบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่งดีโดด้วยเทคโนโลยีการผลิตระดับพันล้านดีโดอโลฮาสดชื่นรับ summer fresh สับสับดีโดสับปะรดทำระเบิดระเบ้อดีโดสตรอเบอรี่ summer นี้ดีโดเลย
เฮ้ย ผมขาวไม่เป็นไร
แต่ผมไม่ขาวดูดีกว่า ผมใช้แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิครับ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
หากมีรางวัลของอร่อยแห่งปี คงเป็นเอลเซนีที่มันต้องเป็นตัวตึง ทั้งนุ่มทั้งหอมต้องยอมให้ได้รางวัล
หลากรสอร่อยหลาย
ยังไงก็เอลเซ
ยูโร
คุณอยากส่งโค้กให้ใคร
มีชื่ออื่นอีกเยอะเลยนะ
Hi girl, you can take over.
จะส่งชื่อแบบจึ้งๆ
หรือจะชื่อแบบจิ้น
จะชื่อแบบไหนก็ส่งโค้กไปแชร์กันเลย